สวัสดีเชียงใหม่ครับผม ที่อุทยานราชพฤกษ์นะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ ที่เคยจัดงานพืชสวนโลกครับทุกคน และบริเวณนี้ครับ เป็นบริเวณ unseen ครับทุกคน หอคำหลวงครับผม เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับทุกคน สวยมากเลยครับ ทีนี้ก็มาที่นี่นะครับ หลายครั้งแล้วนะครับทุกคน แล้วก็นั่งรถรางนะครับ ชมสวนนะครับ ที่เป็นพืชสวนนะครับของประเทศต่างๆครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ว่าบริเวณนี้จะเป็นจุด unseen นะครับ ก็เลยลงมาถ่ายรูปครับทุกคน สวยมากครับทุกคน อุทยานนะครับ ราชพฤกษ์นะครับ ตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นจุด unseen นะครับ เป็นศิลปะเหนือๆเลยครับทุกคน สวยมากเลยครับ ข้างๆตรงนี้ก็เหมือนจะมีนี่ครับ พระพุทธรูปยืนนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดู เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพระพุทธรูปยืนนะครับ แต่ว่าไม่รู้วัดอะไรนะครับ ครับ เยอะมากเลยครับ เนี่ยครับ เต็มไปหมดเลยครับทุกคน เคยมาตอนเปิดใหม่ๆนะครับ พืชสวนโลกครับ แล้วก็มาอีกหลายๆครั้งครับ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่ห้าแล้วครับ เนี่ยครับทุกคน โอเคนะครับ พามาชมจุด unseen ของเอ่ออุทยานราชพฤกษ์เชียงใหม่ครับทุกคน สวยมากครับผม เขาก็ยังดูแลรักษาสภาพของอุทยานเนี้ยได้ดีมากเลยนะครับทุกคน
เอ้ยหรือจะอ้อมทาง
ทำได้ดีมากเลยครับ
ต้องลงทางนี้
ดูแล้วมีเอ่อคนสวนคนงานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เลยดูสมบูรณ์
เนาะมา
มากเลยครับทุกคน อ่ะ อีกรอบครับผม โอเคครับ
สี่สิบแล้วนะ